สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ สิบสอง หางเช่นเดิมนะครับ อยู่กับผมไซเบอร์ครับ วันนี้นะครับ ผมมี plan ที่จะยัด Vit นะครับ ให้กับธนูดันน้ำของผมนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปยัด Vit นะครับ โดยเราจะมาดูกันนะครับว่าจะดีหรือว่าจะแตกนะครับ เราจะมาลองดูนะ เพราะว่าผมนานๆยัดทีนะ แล้วก็หลังจากคลิปยัดดันน้ำเนี่ยก็ผมจะไปรอยาวๆไปยันแพทแมลงและแล้วค่อยไปยัดแมลงอีกรอบนึงนะครับ เราจะมาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยยัดธนูดันน้ำจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ จะยัด Vit สามนะ ซึ่งผมก็ผมได้เตรียมของมาแล้วนะครับ ซึ่งของก็จะมีตามนี้นะ เป็นแร่ดินสามก้อนนะครับ แร่น้ำสามก้อนนะครับ แล้วก็เป็นอ่าที่เอาไว้เจาะนะ ซึ่งก่อนก่อนที่เราจะมายัด Vit กันนะครับ ก็เราจะมาดู test โชคของเรากันด้วยรับสี่นะสักหนึ่งใบนะ ผมจัดมานะ ก็ลองกันหน่อยครับ เอาหนึ่งสองครับไอ้ยาไอ้ยาเริ่มต้นไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ reverse logic หรือว่าเป็นการแบบไล่ความโชคร้ายออกไปจากตัวก่อนนะเอ้ยผมกำลัง <laughs> ผมกำลังเชียร์ตัวเองอยู่นะเพื่อเพื่อหวังว่าแบบมันมันแบบไม่ดีอ่ะ จะได้แบบไม่แซดเกินไปนะครับ ซึ่งเป้าหมายนะ ผมกะไว้ว่าถ้ายัดเนี่ย ผมยัด ถ้ายัดเนี่ย ถ้าได้มากกว่า สิบห้า สิบหก ขึ้นไปเนี่ย ก็ผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ โอเคแล้วเกิดว่าอยากได้มากกว่า สิบห้า ขึ้นไปนะครับ นั่นคือเป้าหมายของผมนะ ซึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ว่าหวังว่าจะได้นะครับ ก็ก่อนจะยัดก็ต้องเจาะก่อนนะครับ เราก็จะมาเจาะกันนะครับ มาเริ่มทีละอันกันเลยครับ เราเจาะเจาะทีละหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเผื่อมันติดไวเราจะได้ไม่เปลืองนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะ เราจะถือ บี ดี ด้านนี่นะครับ
เฮ้ยไอ้หนูต้องการตีอาวุธไหม
เฮ้ยผมลืมผมลืมไม่ได้ไม่ได้
โชคดีนะไอ้หนู
อ่ะมาต่อกันนะครับ ก็เมื่อกี้นะมีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึงนะ ผมก็เลยตัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันตรงนี้นะครับ ก็อ่ะเราลืมนะครับ ก่อนแรกเราต้องขอเข้ามาขอ ขอเข้ามาราซานก่อนนะครับ ว่ายัดดีๆนะครับ ขอดีๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะแตกได้ <laughs> ต้องขอเข้ามาราซานก่อนนะครับ อ่า เป็นพิธีนะ
การตีอาวุธไหม
แล้วก็เราจะไปที่เจาะกันครับ ซึ่งเจาะเราก็จะเจาะธนูดันน้ำอันนี้นะครับ ยังไม่มีรูนะครับ ก็ยัดไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ผมยัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะ อ่ะ ดูนะครับว่าจะเจาะได้สามรูตั้งแต่อันแรกไหม หนึ่ง สอง สาม เรามาดูกันครับว่าได้สามรูด้วยครับ สามรู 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 สามรูนะครับเอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย คุ้มนะครับ อันนี้คือเจาะดีนะครับ ได้สามรูแต่ครั้งแรกนะครับ โอ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง ก็เดี๋ยว อ่า เราเจาะสองรูนะครับ เราก็จะมา เราจะมายัดวิทย์กันนะครับ ยัดวิทย์กันนะ ซึ่ง
นี่ไอ้หนู
คราวนี้ของจริงละ เราจะมาดูกันนะครับว่า จะแตกหรือจะดีนะครับ จะเยี่ยมหรือจะยับนะครับ ดูครับ ก็เราจะต้องซื้อ อ่า หินสามนะ สามอัน สามอันนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็น่าจะ
ซื้อเยอะๆนะจ๊ะ
มีราคาอยู่นะครับ เราก็จะซื้อมานะ สามอันนะครับ อันละแปดร้อยนะ ก็จะสองพันสี่นะครับ
โชคดีนะ ขอให้รวยๆนะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะ สองพันสี่นะครับ ก็นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า
ต้องการเตรียมอาวุธไหม
จะแตกหรือจะยับ อ่ะ ไปอันแรกกันก่อน อันแรกก่อนเลย อันแรกก่อนเลย ก็ บวกนะครับ ขอยัดยัดวิทย์อันแรกนะ ยัดวิทย์สามอันแรก ไปครับ
เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
อ่า ธนูน้ำตอนแรกมันยังไม่มี เราจะไปดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ บวกสี่ อ่า shit โอ้ไม่ โอ้ไม่ แต่หนึ่งนะถ้าจะได้มากกว่าสิบห้าต้องได้แบบบวกหกบวกหกโอ้ย อุ้ย เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่เป็นไร เราจะไม่ท้อ ไปต่อไปครับ ไปต่อไป บวกหกบวกบวกหกบวกเจ็ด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 บวกสิบเอ็ดจากสี่เฮ้ยอันนี้ได้เจ็ดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้เจ็ดเอ้ยใช่ได้เจ็ดเฮ้ยดีดีเฮ้ยโอเคโอเคโอเคได้ได้เจ็ดครับโอเคเฮ้ยผมมีหวังว่า ถ้าได้ถ้าได้สักอ่าบวกหกบวกเจ็ดอีกสักรอบเนี่ยคือแบบผมมีละผมพอใจผมพอใจ ขอบวกเจ็ดอีกสักรอบได้ป่าวะบวกอีกสักรอบบวก บวก
เอ็งฝีมือข้าหรือยัง
ไอ้ ที่ บวก บวกหกเฮ้ย เฮ้ย ผม ผม ผมคุ้ม ผมคุ้ม วันนี้ผมคุ้ม ผมว่า ผม ผมคุ้มจริง ได้บวกสี่รอบแรกนะครับ แล้วก็บวกหกนะ แล้วก็บวกเจ็ดนะ เอ้ย เอ้ย ได้บวกสี่บวกเจ็ด แล้วก็บวกหกนะ เฮ้ย คุ้ม ไม่ ไม่ยับว่า เฮ้ย ผมตกใจเนี่ย เพราะปกติผมจะยัดแล้ว ชอบไม่ค่อยจะดีครับ แต่อันนี้ แพงเลยนะ แล้วก็ อุ้ย ของดีอันนี้ของดีแล้ว บวกสิบเจ็ดนะครับ สามลูกบวกสิบเจ็ดนะ ยัด Vit สาม โอ้โห อุ้ย อุ้ย ของ ของดี ของดี อุ้ย ภูมิใจว่ะ เอ่อ เราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะ ก็ถ้าไม่มี อ่า เราจะดูกันนะ ถ้า ถ้าไม่มีวิทเนี่ย เราก็จะเลือด ไม่มีวิทเนี่ย เราจะเลือด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ อ่า แล้วเราก็จะลอง ใส่ธนูดันน้ำดูนะ อุ้ยเลือดสองพันหนึ่งโอเคครับโอผมโอเคนะ ผมพอใจนะ เพราะว่า ถือว่าเซตที่ผมใช้เนี่ยก็เริ่มมีราคาแล้วแต่ว่าอย่างหมวกเนี่ยผมยัดแค่ Vit สองนะ เพราะว่าผมไม่อยากยัด Vit สามมันแพงนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า มันไม่จำเป็นต้องเลือดเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเอายัดเยอะๆเอาที่ชุดเอานะครับ ชุดแมลงก็ไม่รู้ว่าจะยัด Vit สามหรือ Vit สองครับ ดูตามงบที่มีนะ ซึ่งผมยัดหมวกเป็น Vit สองนะครับ ซึ่งโอเคนะผม ถ้าผมอยากไปเปลี่ยนทีหลังก็ค่อยไปรีทีหลังได้นะครับ ซึ่งเพราะว่าผม Vit สองเนี่ยผมยัดก็ ไม่ได้ได้เยอะมากนะครับ ได้ประมาณแค่เท่าไหร่เองได้ ประมาณ จะบวกสิบนะครับ ประมาณจะสามสามสี่นะครับ ก็ไม่ได้เวอร์วังนะครับ ถือว่าโอเคนะ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับ อ่า ธนูผมนะ ก็ตอนนี้ผมจะมีเซต อยู่ประมาณนี้นะ ก็เป็น ธนู อ่า แป๊บนึงครับ เป็นธนู บี ดี เนาะ ธนูดันน้ำ แล้วก็ธนูจุ๊บนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ผัดๆกันนะ แต่ว่าดันน้ำก็เป็น อันใหญ่อยู่นะ อ่า เราจะลอง นิดนึงนะ test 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 ของสักนิดนึงครับว่า สองพันหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าดูดเลือดเท่าไหร่นะ เราจะลองกันที่ดัดหนึ่งครับหนึ่งดู แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงครับ ถือว่ายัดได้ดีนะครับ อันนี้ถือว่าโชคดีนะ ค่อนข้างโชคดีนะครับ เอาผมมา อันนี้ผมมาเป็นคลิปสั้นๆนะ ใคร ถ้าใครชอบคลิปแบบ สุ่ม สุ่มอยากให้ผมเปิดรับ เปิดของ สุ่มของ หรือว่า อ่า เป็นยัดตีอาวุธ ยัดชุด ยัดวิท ยัด ยัดอะไรก็ตามครับ หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็บอกกันได้นะครับ บอกในคอมเมนต์ บอกใน บอกให้ผมรู้ก็ได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปแนวนี้ต่อๆไปนะครับ ดูนะครับ อันนี้ test ไม่ได้เว้ย ผมลืม <laughs> ผมลืมแล้ว test ไม่ได้นะ อันนี้มันจะสิบสองนะ เดี๋ยวเราจะออกกันเลยนะ ถือว่า ลองใหม่ครับ fail fail อ่ะ ก็นะครับ เดี๋ยว อ่ะ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test effect อาวุธกันนะครับ ว่าดูดเลือดแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวลอง พี วี พี ดูสักคนหนึ่งนะครับ ลอง พี วี พี ดูนะว่าคนหนึ่งจะเป็นยังไง เราจะ เราจะไม่สนนะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราจะลองทดสอบอาวุธดูนะครับ ดูว่าดูดเลือดเท่าไหร่นะ ไม่เน้นชนะนะครับ แต่ว่าเน้นดูเอฟเฟกต์อาวุธนะครับ แต่ว่าเป็นการบันเทิงไปด้วยนะ คนนี้เขามีของมีเซตนะ
เอาจริงแล้วนะ Hidden Prison
โอ้ย
ย่า
ดูดเลือดสี่สิบสองนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ
ย่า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 ห้าวนซ้าย
แรงนะครับ แรง สี่สิบสองนะครับ แรงมากนะครับ โอ้ย ถือว่าเยี่ยมเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมเลย work นะครับ work ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็บอกผมไว้ด้วยนะ คลิปแบบสุ่มเปิดรับเพอคลิปแบบ อ่า สุ่มยัด Vit ยัด stat ยัดชุด ใครชอบดูเนี่ยบอกผมได้นะครับว่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณที่มา อ่า ชมคลิปของผมนะครับ ไซเบอร์นะครับ ฝากกดlike กดshare กดติดตามด้วยนะครับ ใครมีอะไรสอบถามอะไรชอบอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผม อ่า ไลค์ทุกคอมเมนต์นะผม ถ้าเป็นคำถามผมก็จะตอบพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ส่วน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็มีชัยในการยัดชุดยัด Vit ยัดอาวุธกันทุกคนนะฮะ เพราะว่าผมก็ยัดได้ดีนะวันนี้ ก็ขอบคุณครับ thank you ครับ บ๊ายบาย